คนไทยไม่ใช่ไม่เก่ง
ครับ
แต่เก่งยังไงถ้าขาดเงินทุนก็ไปไม่ได้
อืม
เก่งยังไงถ้าโดน กฎหมายครอบอยู่ ก็ไปไม่ได้
เออนี่
เก่งยังไงถ้ามีรัฐราชการครอบอยู่
ก็ไปไม่
มันก็ไปไม่ได้
ใช่ ครับ
เลยต้องยอมรับเลยนะเนี่ยมาสก์หน้าของหน่อยเนี่ย
เออ
หน่อยใช้มาสก์หน้า
เออ
จากข้าว
อ๋อ
มาสก์ข้าวนะคะ
อือฮึ
ข้าวหอมมะลิของไทยเนี่ยเดี๋ยวถ้าหน่อยหน้าขาวเร็วเนี่ย
อืม
ไม่ต้องแปลกใจแล้วหน่อยจะเป็นพรีเซนเตอร์ขายของให้เขาด้วยจากนี้ไปเพราะใน
<chuckles> อือ เออ
เอ่อไม่ในหน่อยจะ
เออ
<laughs> สามารถทำได้แล้วนะ
<chuckles> เออๆ
อ่า อ้าวนี่เนี่ยที่หน่อยไอ้มาสก์หน้าที่หน่อยใช้เนี่ยไม่ได้อย.นะ
เออ
อยู่ในหมวดเครื่องสำอาง
เอาของชาวบ้านไป
แต่ว่าขอขอมาปีกว่าแล้ว
เออ ไม่ได้
นี่เดี๋ยวไปช่วยเขาทำ packaging เขาบอก packaging ไม่ได้ผ่านไม่ได้เพราะว่าอย่างนี้จะทำให้มีอะไร
อืม
ไม่ไม่ได้ซีลสุญญากาศอ่ะเราก็ไปช่วยเขา
อือฮึอือ
เอามูลนิธิเข้าไปช่วยทำสุญญากาศทำเครื่องแพ็คสุญญากาศ
อือฮึ
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปขอเนี่ยเดี๋ยวหน่อยจะโฆษณาให้เขาด้วยเนี่ย
เออ
หน้าเนี่ยใสเนี่ยถ้าหน้าเนี่ยใสขึ้นเลยโดยเร็ววันเนี่ยที่มันไม่ดำเนี่ยหน่อยจะบอกเลยนะผลิตภัณฑ์ของไทยไม่ใช่เกาหลีค่ะ
เออ เยี่ยมเลย อา อือฮึ
อย.ขออย่างเดียวพอ ก็คือยานอกนั้นคุณชัยเราทำแบบอเมริกา
อือฮึ ครับ
ขึ้นเว็บไซต์จดแจ้ง
ต้อง
แล้วก็ทำผิดกฎหมายได้ไหมผิดไม่ได้ถ้าผิดคุณก็โดนแบนเลย ให้เขาทำหากินได้ภายในเจ็ดวันไม่ใช่รอเป็นปีไอ้แค่นั่งรถจากขอนแก่นมาขออย.นี่ก็เหนื่อยแล้ว มากี่รอบมาเป็นสิบรอบหมดค่ะหมดทุนพอดี